สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Domo 97 นะครับ กลับมาพูดคุยกันเรื่องราวฟุตบอล เช่นเคยครับ คราวนี้ โอ้โห เรากลับมาคุยถึงเรื่องราวของบาเยิร์นอีกแล้วนะ ซึ่งก็เป็นนักเตะบาเยิร์นก็คือเลออน โกเร็ตซ์ก้าที่ถูกไปมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ล่าสุด นะครับ ก็เลยต้องหยิบมาพูดกันสักหน่อยนะฮะว่าเรื่องราวแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรเลออน โกเร็ตซ์ก้าแมนยูไนเต็ดแล้วก็ค่าเหนื่อยมหาศาลเนี่ย จริงๆแล้ว ทิศทางมันเป็นยังไงบ้างความจริงแล้ว Goretzka กำลังจะไปแมนยูไนเต็ด Goretzka จะอยู่บาเยิร์นต่อหรือยังไงกันแน่ นะครับเดี๋ยวเราสรุปข่าวให้ฟังนะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ ไม่สิก็ต้องบอกว่าวันนี้เนาะนะวันนี้ มีรายงานออกมาคืออย่างคริสเตียนฟองเนี่ยออกมาทวีตนะฮะ ในเรื่องราวที่ว่าเขาบอกว่า true เขาก็เป็นแบบ true or false เนาะที่เขาชอบทำเนี่ยนะฮะ true ที่ว่าทางฝั่งของแมนยูได้มีการพูดคุยกับเอเย่นของเลออน โกเร็ตซ์ก้านะพูดถึงเรื่องราวของค่าเหนื่อยนะครับและฝั่งของสโมสรแมนยูไนเต็ดสนใจเลออน โกเร็ตซ์ก้าจริงๆนะครับซึ่งคนก็ต้องแน่นอนก็ต้องตื่นตัวขึ้นมาเพราะว่าคริสเตียนฟอกก็เป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่ถือว่าชื่อดังขึ้นมาในช่วงหลังนะฮะเวลาโดยเฉพาะเวลาพูดถึงข่าวของฝั่งเยอรมัน นะครับแต่ว่า มันมาจากอะไรล่ะสุดท้ายแล้วมันมาจากอะไรกันแน่นะมันมาจากในบิลเนี่ยนะครับสปอร์ตบิลเนี่ยล่าสุดนะครับล่าสุดมัน มีฉบับใหม่ออกมาวันนี้แหละนะครับวันนี้แหละในช่วงเช้าประมาณ เช้าผมก็เห็นแล้วแล้วก็สักพักหนึ่งก็แล้วมันก็แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ นะฮะแล้วก็มีเนื้อหาข้างในนะครับที่พูดถึงทางฝั่งของบาเยิร์นในภาพรวมแต่วันนี้ผมจะขออนุญาตโฟกัสเป็นส่วนของ Goretzka เต็มๆแล้วกันคนอื่นๆอาจจะพูดแตะเฉยๆ นะครับก็จะพูดถึงสถานการณ์ของบาเยิร์นในภาพรวมทั้งทางด้านของสัญญาใหม่นะฮะของนักเตะหลายๆคน Goretzka นะครับ Goretzka คิมมิชโคมัน นะฮะตอนนี้สัญญาจะโฮไว้ก่อนระหว่างช่วงยูโรแล้วจะมากลับมาคุยกันหลังจากที่พักร้อนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหล่านี้อาจจะถูกพูดถึงในการอัพระดับขึ้นมาเป็นเรียกว่า top earner นะฮะรับค่าเหนื่อยระดับสูงกับสโมสรประมาณใกล้ๆกับทางด้านของเลวันดอฟสกี้นอยเออร์และมุลเลอร์ภายในอนาคตหลังจากนี้ นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะนอกจาก Goretzka นะครับผมจะแตะแต่ละคนให้นะนิดนึงนิดนึงนะฮะทางฝั่งของคิมมิช ในบิลเขาบอกอย่างนี้นะในบิลเขาบอกว่าคิมมิชและก็ตัวแทนเนี่ยนะฮะได้มีการพูดคุยครั้งแรกไปแล้วว่าอยากจะได้20ล้านยูโรต่อปีซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นระดับโหเหยียบคือเลวานแล้วอะ <laughs> นะคือสูงสุดแล้ว นะฮะอันนี้คือของคิมมิชคิงซี่โคมันตอนนี้กำลังรับอยู่12ล้านยูโรต่อปี นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ตอนนี้ ทางฝั่งของเอเย่นปิดิซาวีก็ไปแอบไปคุยกับเชลซีแล้ว นะครับถ้าหากว่าเชลซีเกิดพลาดฮาแลนด์ขึ้นมาอาจจะกลับมาหาเลวันดอฟสกี้ก็เป็นไปได้ อันนี้คือภาพรวมของแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วก็มีนิคาซูเล่ที่อนาคต จะถูกตัดสินก่อนช่วงคริสต์มาสแล้วจะไปว่ากันช่วงปีใหม่ถ้าหากว่าก่อนคริสต์มาสยังต่อสัญญาไม่ได้ก็อาจจะต้องขายไปในช่วงปีใหม่ นะครับประมาณนั้นแต่ว่าทางฝั่งของเลออน Goretzka นะครับก็ถูกรายงานออกมา ในเชิงใกล้ๆเคียงกันก็คือว่า สัญญานะครับ ทางด้านของ Goretzka เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการต่อสัญญากับบาเยิร์น แล้วกำลังจะหมดสัญญาในปี 2022 ก็คือว่าจบฤดูกาลนี้ก็จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แล้วเรียบร้อย นะครับในรายงานเนี่ยบอกด้วยว่าทางฝั่งของแมนยูเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับว่าอาจจะรอ เรียกว่าดึงตัวฟรีอาจจะมา contract กันเอาไว้ก่อน นะครับโดย บาเยิร์นเนี่ยยังคงลังเลเพราะว่าเอเย่นของ Goretzka อย่างโทมัสครอสเนี่ยนะฮะ ที่ก็เป็นเอเย่นของนอยเออร์ด้วยเนี่ยนะครับ ก็เคยพูดคุยไปแล้วนะฮะแล้วก็โอ้โหเวลาคือการขอการคุยเนี่ยค่อนข้างจะขอค่าเหนื่อยระดับสูง ซึ่งในรายงานของบิลเนี่ยบอกว่าทางฝั่งของ Goretzka ก็ต้องการระดับ20ล้านยูโรต่อปีเช่นเดียวกัน นะครับกับการ offer ล่าสุดข้อเสนอล่าสุดที่บาเยิร์นให้กับ Goretzka ก็คือประมาณ10-12ล้านยูโรต่อปีซึ่งมันเกือบครึ่งต่อครึ่งกันเลย นะครับ คือฝั่งสโมสรเข้าใจแหละว่า Goretzka มีความสำคัญมากๆกับทีมชุดนี้ แล้วก็หมายถึงอนาคตของบาเยิร์นด้วย นะครับแต่ก็ยังตั้งข้อคำถามอยู่เรื่องของอาการบาดเจ็บของ Goretzka ที่ก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกัน นะฮะ อันนี้คือในรายงานของบิลนะแล้วก็เพิ่มเติมของบิลอันสุดท้ายที่พูดถึง Goretzka ก็มีบอกว่า ก็จะเป็นทั้ง Man United นะครับเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานี่คือเหล่าทีมที่สนใจ Goretzka นะครับ ในการดึงตัวฟรีหลังจบ ฤดูกาลนี้ ก็คือจะมารอดึงฟรีต่อไปนั่นแหละอันนี้คือ ในส่วนที่บิลได้มีการรายงานเอาไว้ นะครับ ก็ ต้องไปว่ากันซึ่งนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยเขียนว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือว่า ตอนนี้นะครับนักเตะผู้นำของฝั่งบาเยิร์นเลวันดอฟสกี้มุลเลอร์นอยเออร์นะครับ รับค่าเหนื่อยสูงสุด โดยเลรอยซาเน่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับ รับค่าเหนื่อยสูงมากก็คือประมาณ18ล้านยูโรต่อปี ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าที่พูดไป3ชื่อบนมัน20ประมาณ20บวกๆนะครับทำให้เปิดประตูให้กับ เจเนอเรชันใหม่เนี่ยต้องการค่าเหนื่อยในระดับใกล้เคียงกับตรงนี้ อันนี้คือ point ที่บิลเนี่ยหยิบยกขึ้นมาพูดถึง นะมันดูค่อนข้างจะวุ่นวายสักหน่อยมันดูค่อนข้างจะวุ่นวายสักหน่อยซึ่งผมอ่านตอนแรกเนี่ยผมก็ชั่งใจอยู่เพราะว่าทางฝั่งของบิลก็ไม่ใช่ไม่เอาจริงๆตรงๆนะก็ไม่ใช่ว่าแม่นเป๊ะนะครับในช่วงหลังนี่สำหรับผมประมาณสัก3คือตั้งแต่เริ่มทำช่องผมรู้สึกว่า ตกไปพอสมควร นะครับ แต่ถามว่าพอฟังได้ไหมพอฟังได้เพราะข้างในมันมีความจริงอยู่ มันเหมือนกับว่าคราวนี้มาเปิดดูว่า ในบาเยิร์นตอนนี้นักเตะคนไหนกำลังใกล้จะหมดสัญญาบ้าง นะครับ ซึ่งเราก็เห็นชัดว่าที่สำคัญสุดๆถ้าหากว่าจบปีนี้ จบฤดูกาล 2021-2022 เนี่ย Goretzka จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ เพราะฉะนั้นแนวโน้มมันมีความเป็นไปได้มันมี นะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเลออน โกเร็ตซ์ก้าอาจจะย้ายทีมก็ได้อาจจะไป Manchester United ก็ได้หรืออาจจะไปทีมอื่นก็ได้ แต่ว่าเมื่อตอนเย็นนะเมื่อตอนเย็นจริงผมเอารายงานตรงนี้ไปพูดถึง ในกรอบเขตโทษนะเพราะว่ามีไลฟ์ช่วงเย็นอยู่แล้ว นะครับผมเอาไปพูดถึงก็ยังเรียกว่าไม่มั่นใจว่ามันยังไงแน่เพราะว่าบิลหลายๆครั้งก็ออกมาในเชิง ปั่นๆหน่อยๆอีกบางทีก็พอจะฟังได้ แต่พอผมได้ยินข่าวต่อมาเนี่ยที่ผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นความจริงของข่าวนี้มากกว่าก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคือเหมือนว่าหลายๆสื่อ ออกมารุมถึงบิล รวมๆกัน รายงานในทิศทางตรงกันรายงานในรูปแบบที่มันใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆสอดแทรกที่มันต่างกัน นะครับเพราะว่าพอไล่เรียงมาครับหลังจากที่ผมไลฟ์เสร็จตอนนั้นเนี่ย ข่าวพวกนี้ออกมานะฮะก็จะมีทั้งฝั่งของ Sky Sport เยอรมนี นะฮะมี Go มี Spock นะครับแล้วก็มีอะไรกันล่ะ มีอีก มี TZ ใช่ไหมนะฮะแต่ละสื่อนะครับรายงานเป็นทิศทางเดียวกันในส่วนตรงนี้ ซึ่งนะครับในรายงานฝั่งของ Sky Sport ก่อนครับรายงานบอกว่าทั้งฝั่งของบาเยิร์นเองและเลออน โกเร็ตซ์ก้านะครับต้องการที่จะต้องการให้มีการต่อสัญญาเกิดขึ้น คือตามรายงานที่บอกว่า20ล้านยูโรต่อปีนั้นไม่เคยถูกพูดถึงในการเจรจากัน อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้โกเร็ตซ์ก้าต้องการรอและดูว่าทีม จะพัฒนาแบบไหน ในทีมของยูเลียน นาเกลสมันในตอนนี้เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีการลงสนามกันในการเล่นให้กับโค้ชใหม่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ ทั้งสองฝั่งน่าจะยังไม่ได้กลับมามีการเจรจากันเร็วๆนี้ นะครับเพราะว่าตัวนักเตะเองก็ยังพักร้อนอยู่นะครับ แต่ว่าที่ยืนยันได้ว่า ความตั้งใจ willingness to stay เนี่ยความตั้งใจที่จะอยู่เนี่ยมันยังมีอยู่สำหรับฝั่งของ Goretzka และฝั่งของนาเกลสมันเองก็มอง Goretzka เป็นเสาหลักของทีมบาเยิร์นของเขา นะครับอันนี้คือของ Sky Sport ของโกแล้วก็สป็อกเนี่ยรายงานจากคนเดียวกันก็คือ Kerry Howe นะครับ รายงานบอกว่า ถ้าพูดถึงการคุยสัญญาใหม่ของ Goretzka เนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีการขัดแย้งกันระหว่างฝั่งของสโมสรแล้วก็ฝั่งของ Goretzka นักเตะต้องการอยู่ต่อ นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับบอสใหม่ของบาเยิร์นแล้วหลายต่อหลายครั้งก็หมายถึงยูเลียน นาเกลสมันนั่นแหละ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ TZ เนี่ยนะครับจริงๆพูดถึงทั้งสองคนเลยก็คือคิมมิชแล้วก็ Goretzka ทั้งคู่ไม่เคยต้องการค่าเหนื่อยระดับ20ล้านยูโรต่อปี แบบที่บิลได้บอกเอาไว้อันนี้คือที่เขาบอกนะ แบบที่บิลได้บอกเอาไว้นะครับ ทั้งคิมมิชและ Goretzka ต้องการจะอยู่ที่บาเยิร์นต่อและมีการพูดคุยในเชิงบวกกับยูเลียน นาเกลสมันไปแล้ว นะฮะซึ่งตอนนี้ so far the talk are positive ก็คือจนถึงตอนนี้เนี่ยการพูดคุยมันเป็นไปในทิศทางบวกเพราะฉะนั้น ถ้ามองจากบิลเนี่ยสิ่งที่เราได้มาคือว่าเรารู้แหละว่าสถานการณ์มีความเป็นไปได้ว่าเลออน โกเรสกาอาจจะย้ายออกจากทีมได้เหมือนกันอาจจะไปทีมนั้นทีมนี้มีความเป็นไปได้หลังจากจบฤดูกาลนี้อาจจะย้ายไปด้วยไปแบบฟรีๆมีความเป็นไปได้จริงๆนะฮะคือถ้าอ่านทั้งหมดแล้วก็วิเคราะห์ในเนื้อในเนี่ยมันก็จะมีความจริงอยู่บ้าง แต่ว่าทิศทางนะครับความเป็นไปได้ในการย้าย พอเราอ้างอิงจากหลายๆสื่อเข้ามาเนี่ยนะมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเลออน โกเรสกาน่าจะมีโอกาสอยู่กับบาเยิร์นมากกว่าย้ายซึ่งตอนนี้ อย่างที่พูดไว้ว่าสถานการณ์คือ Goretzka ก็ยังไม่ได้จะคุยสัญญาเร็วๆนี้ จะขอดูว่าพัฒนาการเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมชุดนี้ภายใต้นาเกลสมันจะโอเคไหม จะได้ลุ้นแชมป์เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทีมระดับท็อปของแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่ Goretzka เป็นเลวันดอฟสกี้ก็เป็น นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันนะฮะผมสรุปเรื่องราวให้ครบถ้วนครบทุกมุมนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงในส่วนของรายละเอียดของแต่ละคนสักเท่าไหร่แต่ว่าพยายาม พูดถึงในมุมมองของเรื่องราวของ Goretzka กับแมนยูไนเต็ดมากที่สุดก็ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของ Domo 97 นะพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามกดติดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดข่าวหรือว่าการสรุปเรื่องราวจากช่องของเราครับคลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ